เผือกร้อนตอนบ่ายวันนี้นะคะ เตรียมถอนสายบัวกันเลยค่ะต้อนรับนุ๊ก สุทธิดาคุณแม่ลูกสามกับบทบาทความเป็นแม่ พร้อมใกล้ชิดน้องปาแปง ลูกชายสุดหล่อที่สาวๆขอลูกสะใภ้แม่นุ๊กกันทั้งเมืองเลยนะคะ รับรองว่าชีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมโชะแน่นอนค่ะ
เผือกร้อนตอนบ่าย
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ช่วงนี้เดินทางไปหลายที่นะคะ แต่ก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่ากล้องเองเนี่ยนะคะ มี Isuzu Mu X ค่ะ ด้วยระบบช่วงล่างนะคะ ที่เรียกว่ามันรองรับได้ดีมาก มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ ดี ดี ไอ Max Force นะคะ ที่แรงและประหยัดน้ำมันทำให้กล้องเนี่ยมั่นใจทุกการเดินทางค่ะ ไปกับ Isuzu Mu X ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่
ะ โอ้โ
น้องนุ๊กส
ะ
ห
บายดี
สบายดีค่ะ
เมื่อเช้าพี่เพิ่งเจอใครรู้ไหมตะบอยสเกล
โอ้ย
ค่ายเดียวกับหนูรุ่นเจ็บรุ่นเดียวกับแม่เลย
เออ ค่ะ
อืม
เออ
ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ยละสายตาจากปาแปงไม่ได้
อุ้ยนี่กี่ขวบแล้วลูกปาแปง
ลูกไม่หนุก
สิบเก้าครับ
โอ้ตายแล้วเห็นได้เด็กๆเนาะ
ค่ะ
วิ่งเต๊ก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 เนาะโอ้
จนตอนนี้โตแล้วคือต้องถามก่อนนะคะว่าพี่นุ๊กตอนนี้เนี่ยคือแน่นอนหลายคนเนี่ยที่ติดตามแล้วก็ สนับสนุนพี่นุ๊กมาโดยตลอด ดูครอบครัวพี่นุ๊กมาโดยตลอด พอเห็นล่าสุดเปิดตัวปาแปงใช่ป่ะเหมือนมีคลิปหนึ่งแล้วอยู่ๆแบบไวรัลเลย
ค่ะ สองล้านวิว
โอ
เออคือ
้
รู้สึกยังไงบ้างที่อยู่ๆแบบว่าเป็นคุณแม่แห่งชาติของเหล่าวัยรุ่น
มันก็มีความเขินๆและไม่ชินบ้าง เพราะว่าเวลาออกไปข้างนอกตอนนี้ค่ะ
อืม
ก็ สาวๆอะค่ะเขาไม่รู้จักเราเขาเขาแต่เขาก็จะเริ่มแบบ
อ่า
แม่ปะแปงแม่ปะแปงอะไรอย่างเงี้ย
เ
อ่
ค่ะ
ออ
าแล้วป้าแปงอ่ะป้าแปงรู้ไหมว่าเราแบบสาวกรี๊ดนะ
ก็ นิดหน่อยอะครับ
ผู้หญิงเขาเข้ามาแบบมองๆกรี๊ดๆมีไหม
มีครั้งหนึ่งครับผมไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็มีแบบผู้หญิงขอมาถ่ายรูปด้วยผมก็
อ๋อ
อายๆอยู่นิดนึงแล้วก็ไปถ่ายกับเขา
อ๋อ แล้วปาแปงอ่ะรู้ไหมว่าคุณแม่ลูกเนี่ยเป็นนักร้องสมัยก่อนที่ดังมากๆซุปตา
ซุปตาซุปตา
รู้ครับ
รู้ไหมเคยเห็นผลงานคุณแม่ไหม
แม่เขาไม่ค่อยโชว์ผลงานเท่าไหร่เขาเป็นคนขี้อายนิดนึงครับ
เคยเคยไปแอบ
อ๋อ
search ดูไหมแม่ตอนแม่เต้นวัยรุ่นอะ
ไม่ครับ
ถอนสายบัวเลยอ่ะ
ไม่เคยครับ เคยได้ยินนิดนึงครับ
อ๋
ได้ยินจาก
เออ
อ
ครูอะค่ะมาร้องแซว
ลองพูดวรรคทองของแม่หน่อยได้ไหมในหนังอะในเออ
โลกทั้งใบให้นายคนเดียว
ใช่
เอางี้เดี๋ยวแม่พูดให้ก่อน
บ้านตา
ในฉากอะเรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียวดีครบสามสิบปีพอดีวันนี้เลยค่ะมันจะปั่นน้ำตาอะไรเงี้ย
อ่า
เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
อ่า
เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
อ่า
เราไม่ได้รักไง <laughs> เราไม่ได้
มองมองมองพี่ก้องมองพี่ก้องเลยหันไปมองพี่ก้อง
เออมองมองมองลุงก้อง
เหมือนเออ
เราไม่ได้รักใครง่ายๆเหมือนที่นายคิดนะ
อ่า
น่ารัก
นี่คู่ คู่วายคู่ใหม่แล้วนะเอ
เออ
เออ
นุ๊กพี่ถามหน่อยหนูเลี้ยงลูกเองสามคนเลย
อ ค่ะ
ได้ลูกแต่ละคนอัปเดตนิสัยใจคอหน่อย
คนโตชื่อปิปโป้ค่ะ
ปิโป้
โป้ก็จะช่างพูดล่าเริงเป็นเด็ก
คุยเก่ง
คุยเก่งพูดไม่หยุดเหมือนเฟอร์บี้
ปาแปง
คนกลางปาแปง
คนกลางปาแปงปาแปงก็จะมีโลกส่วนตัวสูงนิดนึงมีความต้องการที่ชัดเจนนิ่งในบางเรื่องแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เขาสนใจหรือเขาชอบมากๆเขาก็จะพูดไม่หยุดคราวนี้หนักกว่าปิโป้อีกค่ะ
อ่า
อดัมเป็นยังไงอะมามาโชว์ตัวนิดนึงได้ไหมคนเล็กเป็นยังไงเอาเป็นอย่างนี้แหละสวัสดีครับค่ะแล้ว
คนเล็ก เอ อสวัสดีครับกันหันไปสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดี ลุงก้องด้วย
สวัสดีค่ะ
ดีครับคนเล็กคนเล็กเป็นไงคนเล็กเป็นไงบ้างเล่า
ไปได้แล้วหมดคิวไป
อะไร
ไป
คนเล็กเป็นไงคนเล็กร่าเริง
คนเล็กล่าเริงค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเด็กใฝ่รู้
อ่
อยาก
อืม
า
ยังเป็นวัยที่เรียนรู้อะค่ะอาจจะไม่ได้แบบว่าชอบพูดคุยเพราะว่ายังไม่มีข้อมูลมากแต่ก็จะชอบเรียน
นุกเท่าไหร่ตัวปีนี้อายุเท่าไหร่กี่ขวบละ
เอ่อ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
สี่สิบเก้า
อุ้ยสิบเก้าหรอพี่นุ๊ก
อ๋อแต่เธอหน้าเด็กเท่าบูมเลย
ค่ะ
คือจะบอกว่าดูแลตัวเองดีมากๆไม่ได้ขายของนะคะแต่ว่าเรื่องสุขภาพคุณขออนุญาตถามเรื่องการป่วยของพี่พี่นุ๊กตอนนั้นคือเป็นมะเร็งใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงไหนคะ
อ่าไทรอยด์ค่ะตอนนี้ก็
มะเร็งไทรอยด์
พิการละไม่มีไทรอยด์ละหายไปละอย่างหนึ่ง
อ่าฮะแล้วแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้เหรอคะก็ก็ล่าสุดที่ที่เริ่มไปรักษาอีกที่หนึ่งด้วย
อืม
ค่ะ
ที่จีนนะคะก็แต่ณวันนี้ถ้าถามก็รู้สึกว่าตัวเองดูแลตัวเองได้ดีระดับหนึ่งด้วยมันก็เลยทำให้เราแข็งแรง
ค่ะ
คือเวลาที่คนปกติอะค่ะ บางทีเราหลงลืมเราก็หนึ่งนอนดึก
อืม
นอนไม่ตรงเวลา กินไม่ตรงเวลา
นี่ไงพี่เนี่ย
ขับถ่ายไม่ตรงเวลา
นี่ไง
ซึ่งเรื่องขับถ่ายไม่ตรงเวลาเนี่ยถ้าคุยกับคนเป็นมะเร็งทุกคนเรื่องนี้สำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าตอนนี้แข็งแรงกว่าเดิมไหมน่าจะแข็งแรงกว่าคนปกติด้วยเพราะเราอ่ะพยายามโฟกัสเนี่ยวันๆตื่นมาเนี่ยเรื่องสุขภาพไม่ได้ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนหุ้ยสันกินวิตามินเยอะๆอะไรเดี๋ยวนี้เอาแค่ว่าตื่นตื่นมาสดชื่นไหมตื่นมาแล้วปวดหัวไหมสังเกตตัวเองอยู่ตลอดเวลาตื่นมาขับถ่ายหรือยัง
อืม
ค่ะ
เสร็จปุ๊บก่อนนอนนอนตรงเวลาไหมสามทุ่มนี่ต้องรีบเตรียมตัวเข้านอนแล้วซึ่งเรื่องเนี้ยถ้าคุยกับคนเป็นมะเร็งทุกคนน่ะบอกเหมือนกันหมดก็คือจุดเริ่มต้นของการเป็นมะเร็งคือเริ่มจากการขับถ่ายไม่ตรงเวลา
ปิดไฟ
อุ้ย
หลังจากนั้นจะเริ่มตรวจเจอ
กลัวเลยอ่ะ ตอนนี้รักษาดีแล้วใช่ไหมลูก
ตอนนี้ดีค่ะก็ยังมีมะเร็งอยู่สองก้อนเอ้ยสามก้อนนะคะ
เออ
แต่มันเล็กมากมันเล็กถึงขั้นที่ว่า มันยังไม่สามารถที่ไม่คุ้มกับการผ่าลงไป
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไม่ค่อย active มากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยู่กับมันไปแล้วก็อย่าทำให้มัน active โดยการอย่างนี้แหละค่ะไม่เครียดนอนตรงเวลาทานอาหารที่มีประโยชน์
กินกินนะกินแต่มีคำหนึ่งที่ นุ๊กได้ยินจากปาแปง แบบรู้สึกโอ้โหสะท้อนใจมากเลย
ค่ะ
ที่ปาแปงจำจำได้ไหมลูกปาแปงบอกแม่ว่าไง
อยากให้แม่อยู่นานๆนะครับ
ใช่บอก
อ
แม่เพิ่งตายืนะครับอยากให้แม่อยู่นานๆใช่ไหมลูก
ม
ใช่ครับ
เออรู้สึกไงบ้างกับประโยคนี้ลูก
ก็ตอนแรกก็แบบดีใจมากเลยรู้สึกแบบว่าทำไมมันหวานขนาดนี้ลูกลูกบอกว่ามันหวานตรงไหนอะแม่ เราก็ถามว่าแล้วทำไมแปงอยากให้แม่อยู่นานๆนะครับแปงตอบว่า
ดูแลธุรกิจครับ
จะให้ดูแลธุรกิจให้
เออธุรกิจเลย
<laughs> เออจืดไปสักนิดนึง
โอ้ไม่หรอกเขาก็ห่วงอะแหละแต่เขาก็คิดอย่างนั้นแหละ
เออ ไม่
แต่เขาก็พูดว่าแบ้บก็แม่ก็จะได้ไม่ต้องทำงานมานั่งด
โอ อื
ู
มห่วงคุณแม่ไหมแปง
แลธุรกิจ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
โอ้
อ้าว
ก็พี่พี่ปิโป้ดูแลครับ
เพราะ อ๋อพี่พี่โป้ดูแลแล้ว
เออพี่ดูแล เข้าใจเด็กผู้ชายอ่ะเขาไม่ได้แบบแม่ครับน้ำครั่บแม่ครับค่อยๆเดินครับแม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนแบบเออ
ใช
จะอารมณ์ประมาณแบบนางเอกซีรีส์แบบ
เออ
ฝนตกก็ เดินเร็วๆ
เออ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย แบบเปิดประตูก็แบบเดินสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ไม่มีไม่หวานไม่หวาน
ไม่
ไม่หวาน
ไม่หวาน
หวานแต่ดูแล
ไม่จูงไม่จูงมือแต่ว่าดูแล
แต่ดูแล
เรื่อยๆ
เรื่อยๆอ่ะนี่เดี๋ยวบูมดูแลทั้งสองคนเลยเพราะว่าบูมจัดเมนูอาหารเซตใหญ่รออยู่ตรงนั้นแล้ว
อืม เออ ป้าแปงหิวยังลูก
หิวยังลูก
หิวแล้วครับ
อ่ะป้าป้า
โอเคไปครับป้าแปง
ลิ้นติดโปรแฟร์
มาแล้วจ้า เราอยู่กันที่งานลิ้นติดโปรแฟร์วันที่เท่าไหร่
ลิ้นติดโปรแฟร์ สิบสามถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ที่เซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่งนะคะ
ของกินอร่อยๆเต็มเลย
วันนี้ค่ะเราจะมาเริ่มความอร่อยจากร้านไหนกันดีคะคุณท็อป
ไปถึงร้านนี้กันดีกว่า
ไปกันเลยค่ะไปค่ะโดดลงเลยค่ะ
จ้อปูแม่วันนามาแล้วนะครับปูเนื้อขาวมากแล้วดูสิชิ้นจัมโบ้ยักษ์
โอ้โห อย่างนี้กี่บาท
กล่องนี้จะเป็นสิบลูกเส้นหนึ่งจะมีห้าลูกจ้ะสามร้อยบาทจ้ะ
อันนี้สองเส้น
ก็หกร้อยบาทจ้ะ
แต่อลังการมากเส้นเล็กก็มี
มีจ้ะถ้าเส้นเล็กจะเป็นกรรเชียงปูอันนี้จ้ะเส้นละร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ
ไม่ใช่แค่นี้ค่ะเขายังมีห่อหมกปู
ห่อหมกปู
อย่างนี้ขายยังไงคะ
อันนี้กล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะนี้
คุณดูเนื้อปูค่ะคุณต้องมาเลยร้านชื่อ
ใช่ ร้านหอยจ้อปูแม่วันนาจ้า
ค่ะเปิดไว้สามสิบกว่าปีค่ะ
ค่ะ
อยู่ลิ้นติดโปรแฟร์นะครับ
โรยัลคลาวเบเกอรี่เค้กหน้านิ่มต้นตำรับสุดแสนอร่อย
เด่นมากก็คือเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะเป็นสินค้าขายดีของที่ร้านนี้เลย
อันนี้ขายยังไง
สี่สิบสามกล่องร้อยค่ะ
นุ่มจริงๆนุ่มหอมแล้วก็ไม่ได้นุ่มแค่เฉพาะหน้านะคะตัวเนื้อเค้กก็นุ่มนวลแทบจะละลายในปากเลย
อันนี้ค่ะอะไรนะคะ
เป็น molten cake ค่ะ ช็อกโกแลตลาวา อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ไม่ใส่น้ำตาล
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
เป็น
ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะคุณท็อป
เป็นสตรอเบอรี่ shortcake เค้กลอดช่องวัดเจด
สตรอเบอรี่ช็อตเค้ก แวะมาเลยนะคะที่ร้านนี้ค่ะร้านโรยัลคลาวเบเกอรี่ค่ะบอกก่อนนะคะว่าราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านเลยค่ะ
รอยัลคราวเบเกอรี่ค่ะ
อุ๋ยรับรองของอร่อยร้านดังเพียบ
สิบสามถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ที่เซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่งนะคะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช มา
โอ้โห
โหน่ารักม่
นี
าก
ร้านนี้นะคะ ร้านโอ๊กไวสาขาพระรามสี่นั่นเองนะคะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าทุ่ม เมนูด้านหน้าเมื่อกี้อันนี้อันนี้สเต็ก tenderloin นะ อันนั้นของพี่ก้องเป็นไส้กรอกเยอรมันเป็นหมูรวม
หมูรวม
หมูรวมย่างนะคะ แล้วก็มียำทะเลเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
นี่
แซลมอนแซบนะคะ นี่ แล้วก็ต้มยำท้องปลากระพงค่ะ และอันนี้นะคะเป็นสเต็กปลากระพงครีมซอสมะนาว มาตอนนี้นะคะ หลายคนก็เห็นสถานการณ์ตึงเครียดเนาะกับช่วงแบบชายแดนประเทศลาวใดๆก็ตาม เอาจริงๆมันสร้างความเครียดให้กับครอบครัวของพี่หนุ่มไหมคะ
แน่นอนนะคนไทยเนาะเห็นไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้วอย่างหนึ่งที่ที่มันเปลี่ยนชีวิตตัวเองเลยก็คือคุณพ่อเป็นนักรบตอนนั้นเนี่ยมันเคยมีประเด็นเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วอายุประมาณ
ค่ะ
แปดเก้า ขวบวันหนึ่งมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นคือดูหนังสงคราม
อืม
แล้วก็ถามคุณพ่อว่าถ้าเกิดว่าต้องเลือกระหว่างมีสงครามแล้วออกไปรบกับครอบครัวจะอยู่ปกป้องครอบครัวหรือจะออกไปรบคุณพ่อก็ตอบว่าออกไปรบสิตอนนั้นน่ะมันเหมือนแบบเขาหยิบหัวใจเราเหยียบลงพื้น
อืม
เหยียบเหยียบเหยียบเงี้ยคือเราคิดว่าเราเด็กแปดขวบเราหวังว่าพ่อจะต้องเลือกอยู่กับครอบครัวใช่ป่ะต้องโปรเทคเราแล้วเราเป็นลูกที่พ่อรักมากอ่ะก็เลยถามสวนไปว่าแล้วถ้าออกไปแล้วรู้ว่าตายจะไปไหมอะไรเงี้ย
อ่าแล้วพ่อว่าไง
ไป ซึ่งอันนั้นน่ะมันเหมือนแบบคือมันโกรธอ่ะมันโกรธแล้วเราไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจเขาเลยจนวันที่แบบวันที่เราเห็น เครื่องบิน เอฟ สิบหก บินอ่ะวันแรกอ่ะ
อืม
อืม
อยู่ๆแบบน้ำตามันไหลออกมาแบบเราก็ร้องไห้โฮมากแล้วเรารู้เลยว่าแบบเราปลดล็อกเลยอ่ะ
อืม
สิ่งที่เราเคยแบบเคย
นึกน้อยใจ
เป็นคำถามอยู่ในใจของเรา
น้อยใจ เออเมื่อสี่สิบปีที่แล้วมันปลดล็อกเลยเพราะเราเข้าใจเลยว่าอ๋อเวลามันสงครามอ่ะมัน
เป็นยังไง
มันเป็นยังไงเพราะเราไม่ได้ทันอ่ะเราไม่เราเกิดมาไม่ทันแต่วันที่เราทันอ่ะเรารู้ว่ามันมีคนที่เดือดร้อน มันมีชาวบ้านที่อยู่แบบชายแดนที่เขาสูญเสียบ้านที่เขาสูญเสียครอบครัวมันมีทหารหลายคนที่สูญเสียอวัยวะหรือแม้แต่ชีวิตของตัวเองและมีคนข้างหลังเขาอีกแบบเป็นสิบ
เออ
เยอะ
ที่เสียใจกับตรงนี้แล้ว มันก็เหมือนถ้าคนถ้าเกิดพ่อเราหรือว่าเหมือนกันนักบินนักรบหรือทหารไม่ออกไปรบแล้วใครจะเป็นคนปกป้องถ้าใครจะไปอย่างเงี้ย
ใครจะเป็นคนไป ก็เป็นกำลังใจเนาะอะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้
มาเรื่องส่วนตัวน้องนุ๊กบ้างดีกว่า
ค่ะ
นุ๊กได้ข่าวหนูเลี้ยงลูกแบบสบาย
คือจริงๆอ่ะพี่ก้องหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่เนี่ย มันมีแค่หน้าที่เดียวคือ ช่วยเขาหาตัวเองให้เจอและ support เขาเท่านั้นเองมันมันไม่มีหน้าที่ไปกำหนดว่าเดินทางนี้นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเธอต้องเป็นนั่นเป็นนี่หน้าที่เราคือช่วยให้เขาหาตัวเขาเองให้เจอแล้วก็
อืม อืม
support เขา
อ่ะแม่นุ๊กบอกว่าแม่นุ๊กเนี่ยนะบอกว่าเคยทำงานต่อสู้มาสุดฤทธิ์เลยเคยอดนะเพื่อให้ลูกได้อิ่มใช่ไหมคะน้องนุ๊กขา
ค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็งานของเราอ่ะมันไม่ใช่งานประจำช่วงเวลานี้ดีช่วงเวลานี้ไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งช่วงเวลาที่ไม่ดีแล้วเรายังจะต้อง
รีบไหม อ๋อ
เอาลูกเราไป
อืม
ให้ถึงฝั่งให้ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่พี่ก้องมันยากลำบากมากนะ
เออ
ตอนนั้นแบบเอากำลังใจจากไหนพี่นุ๊กเราคนเดียวนะ
เอาจริงๆนะพอเราเป็นแม่เราไม่รู้หรอกว่าเราสู้ยังไงแต่เรารู้แค่ว่าเราต้องไปต่อคือเราจะบอกลูกยังไงว่าไม่มีอ่ะมันพูดไม่ได้อ่ะตื่นมาแล้วเกิดลูกบอกว่าอยากเรียนอันเนี้ยแล้วบอกไม่มีอ่ะมันจะพูดยังไงมันรู้แต่ว่าเราต้องไปต่อไปต่อแต่วันที่ไปต่อแล้วมันโอเคเขาเข้ามาหาลัยมีอากงเขากลับมาดูแลนะคะหลายอย่างมันเบาขึ้นเยอะอย่างเงี้ยค่ะเราก็
เออไม่ได้
ความรู้สึกบางอย่างความเหนื่อยมันยังไม่หมดไปอ่ะเรายังจำได้อยู่อ่ะว่า เราเคยลำบากยังไงเราเคยเหนื่อยมากยังไงกว่าจะเอามันเอาพวกเขาจบจนได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราจะเอา release ไอ้ความเจ็บนี้ออกไปยังไงความเหนื่อยนี้ออกไปยังไงคิดว่ามองกระจกอ่ะเราก็ชื่นชมตัวเอง ออกมาดังๆด้วยความจริงใจสักประโยคนึงแล้วมัน release เลยแบบจ้องหน้ากระจกแล้วแบบอีนุก มึงเก่งมากนะ
อืม
มึงเก่งมากที่เอาลูกจบมาจนทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามันปลดปล่อย
ปลดปล่อย
คือมันได้เห็นตัวเอง
บอกนุกบอกมิมนุกก็มีช่วงบางบางช่วงที่บอกรู้สึกว่าเต็มเป็นแม่ที่ไม่ดีพอ
เออ โทษตัวเองอะพี่นุ๊ก
อืมมีไหม
มีค่ะมี
ตอนนั้นมันเป็นยังไงทำไมถึงโทษตัวเอง
ทำไมอ่ะเออ
คือมันอาจจะแบบด้วยความที่เรามีลูกในตอนอายุยี่สิบเก้า สามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะบวกกับเราเป็นดาราเก้าสิบดาราเก้าสิบมันจะไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติอะค่ะมันจะมีความไม่มีช่วงเวลาวัยรุ่นน่ะอาจจะมีความอดทนไม่พอหรือว่า
อ๋อ
วิธีการตัดสินใจแบบ ยังไม่ยังไม่แบบยังไม่ stable อะค่ะแต่มันก็เป็นการเรียนถูกและผิดไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ของปาแปงปิโป้เนี่ยจะไม่เหมือนแม่ของอดัม
ค่ะ
แม่ของปาแปงปิโป้ก็คือเราต้องเติบโตไปด้วยกัน
อืม
อะไรเงี้ยค่ะก็จะบอกเขาเสมอว่า บางทีบางทีคนที่เราคนที่รักกันมากๆอะค่ะ มันก็ทำร้ายกันโดยไม่รู้ตัว ใช่ไหมคะด้วยความรักหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น คนเราเวลาอยู่ด้วยกันนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องรู้จักให้อภัยกัน มันถึงจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
อืม
อืมแต่คนที่มีความรักก็อยู่ด้วยกันก็คือให้อภัยซึ่งกันและกันเข้าใจซึ่งกันและกัน
ใช่ ใช่
เนาะเนาะจะมันจะทำให้เรามีความสุขเนาะ
อืม
อ๋อ
ก่อนหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋อก่อนหน่อยได้ไหมอ๋อ พอมีลูกด้วยตัวเองแล้วพี่นุ๊กเราเรามองย้อนกลับไป เห็นความรักของคนเป็นแม่ยังไง
ก็เข้าใจคำที่คุณแม่ว่าเลยค่ะ
อืม
ตอนเด็กๆอะค่ะเราก็จะบอกคุณแม่ว่า หนูว่ารักแม่มากเลยนะรักที่สุดในโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
คุณแม่เคยหันมาตอบเราคำหนึ่งว่า วันที่มีลูกอ่ะ จะรู้ว่ารักแม่ไม่เท่ารักลูกเลยวันที่มีลูกก็เข้าใจคำพูดของเขาความรักลูกอ่ะมันมันคือที่สุดจริงๆเพราะมันไม่ใช่แค่ความรัก
อืม
แต่มันเป็นความห่วงหาอาทรเวลาที่เราป่วยหรือเราเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ลูกก็คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องหายเราต้องไปต่ออะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยมันคือจุดหนึ่งคือเหมือนกันเลยพ่อแม่เหมือนพลังของเราลูกก็เหมือนพลังของเราด้วยเนาะพอเรากลับมาบ้านเราก็มีพลังที่ทำงานต่ออบอุ่นที่เมื่อได้กอดลูกถูกไหมลูกเนาะ
ใช
อืม
่ค่ะ
ที่บ้านแสดงความรักกันบ้างไหมมีกอดเกิดไหมลูก
วันแม่มีไหมคะ
กอดหอมกันตลอดอย่างปาแปงคือเขาอาจจะนิ่งแต่เขาจะเป็นคนชอบให้เราอะ
อืม
เข้าไปออเซาะหอมื
อ
เข้าไป
แก้มเขาจะเป็นอย่าง
ม
อ้อนอ่า
นั้น
อ่า
ไหนๆก็วันแม่แบบนี้แล้วให้ปาแปงแสดงความรักต่อแม่หน่อยนี่เป็น
กราบคุณแม่นิดนึง
เป็นเด็กเป็นเด็กที่ไม่ค่อยแสดงความรักเท่าไหร่แต่วันนี้
เออ
คนทั้งโลกจะได้เห็น อยากบอกอะไรแม่ไหมครับ
อืมผมรักนะครับขอบคุณที่ดูแลผมนะครับ
เออ
ครับลูกแม่ก็รักลูกนะคะ เอาขอให้ลูกมีแต่ความสุขนะคะแล้วก็ได้ทุกอย่างที่อยากได้นะลูกนะ
อืม อืมตายเลยน้ำตาคลอเลยโอ
น้ำตาฉันจะไหล้ฉันรักแม่เหมือนกัน
โอ
อื้มคิดถึงแม่ใช่ไหม
น้ำตาฉันจะไหลอยากกลับบ้านไปหาแม่
นุกของขวัญที่จะได้กับจากลูกที่สุดคืออะไร
จริงๆก็อยากให้เขาอยู่อย่างมีความสุขไม่ว่าจะในรูปแบบไหนที่ไหนแล้วก็ปลอดภัยอันนั้นคือสิ่งที่นุกเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็อยากให้เป็นเนาะค่ะแต่ถ้ามันมากกว่านั้นจริงก็อยากให้เขาอยู่รายล้อมเราแหละอยู่ให้เขาอยู่
อืม
อืม
ใกล้ๆเราแต่ถ้าสมมุติว่าแต่ละคนอาจจะมีความฝันหรือว่าสิ่งที่ต้องการไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็รับแล้วก็เข้าใจได้
อืม สนับสนุนโดยไอคอนสยาม
มากินของหวานดีกว่ากินข้าวแล้วต้องกินหวานนี่มาเติมหวานขออนุญาตราดเลยนะคะ
ร้านเลยชอบ
นี่อันนี้เป็น honey toast นะคะพร้อมกับไอศครีมวานิลาไม่หวานหรอกชีวิตเราอะ
โอ้โห หวานมาก ไหนก็ลองกินสิ
เดี๋ยวทำให้
อ่าทำหน่อย
เดี๋ยวไม่มีเพื่อนโทรหาตอนตีสามนะคะ
ไอศครีมไอไอไอศครีมมาด้วยนะไอศครีมมาด้วย
ไอศครีม นี่อะ
อ่ะ
เอาวันแม่วันแม่แบบนี้นะจะบอกเลยว่าดีใจมากเลยที่ได้คู่แม่ลูกที่ฮอตที่สุดในวงการบันเทิงไทยตอนนี้มา
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เพราะว่าลูกชายหล่อมาก
อ
เออื
ม
จริงเฮ้ยแล้วพี่บูมเห็นหนูไปเต้นกับน้องน้องลียาตอนนั้นน่ะน่ารักมากเลยอะแล้วก็หลายๆคลิปแบบน่ารัก
ผมก็เท่นะพี่ชอบผมเขา อยากทำบ้างเลย
อืมอร่อย
มากแต่ไม่ใช่แค่นี้ภูมิ อีกอันหนึ่งที่เป็นของหวานเพิ่มมาอีกอันหนึ่งค่ะอ้าวมีของหวานเพิ่มอีกอันหนึ่งด้วยนี่ไงคุณโอ๊ตคุณโอ๊
จริงเหรอ
นี่เลยคร
ตมาเร็วคนันั่งนี่
บ
ว้าวพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ
เร็วเออ สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกคุณโอ๊ตคุณโอ๊ตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่เลย
นี่ดูนะ นี่เป็นนะ
พานาคอตต้าครับอ่าอันนี้คือทำเสร็จแล้วนะแต่อันนี้มา
พานาคอตต้านะ อ่า
ดี ไอ วาย ให้ทำซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมอันนี้คือดื่มรังนกง่ายๆเลยครับเวลาจะทานก็แค่เปิดขวดแบบนี้ครับ
อ่า ดังป๊อก
แล้วก็เทนี่เลย
อ่า
นี่เลยพี่ก้องลองดู
กินได้เลยนี่ง่ายๆเลยค่ะนี่
มาคนละถ้วยค่ะ
ใช่ครับลองดู
เอออ่ะคุณเอาไหมนุกเอาไหม
อ่ะนี่นี่นี่ ลองชิมอ่ะพี่นุ๊ก
นี่ แล้วขวดนี้นะดีมาก
พานาคอตต้ารังนก นี่อุ้ยดูดิ นี่คือรังนกนะเนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับสามารถทานกับอาหารแบบนี้ได้เลย
บูมเข้ากันมากเข้ากันมาก
โอ้
อือหือเออรังนกมันเข้ากับเปรี้ยวๆสตรอ
เป็นไงครับ
เข้ามาอร่อย
ดีไหมครับ
เบอรี่
เนาะอร่อยเนาะในวันนี้คุณโอ๊ตมาแล้วคุณโอ๊ตเอาของฝากน้องนุกหน่อยเอออันนี้เป็นนี่เออ
โอ้แน่นอนครับยินดีเลยครับ ไงก็ถือว่าเหมือนกับเป็นช่วงเข้าใกล้วันแม่ด้วยนะครับก็คือเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้แบบนี้
ค่ะ
ได้
ได้เลยครับ
นุก
ขอบคุณค่
หวาน
ครับผม
ะ
น้อย
ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีการใส่สารเจือปนอะไรต่างๆอ่ะนุกจ๋าวันนี้เนี่ยวันแม่แล้วเนาะเดี๋ยววันแม่นุกฝากนิดนึงให้กับคุณแม่นิดนึงลูก
คือต้องบอกก่อนว่าเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ เพราะว่าการเป็นแม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
อืม
แล้วก็ โดยเฉพาะขอเน้นเฉพาะไปถึงคุณแม่ทหารหาญทุกคน
อ่า
นะคะ ที่ตอนนี้ลูกๆออกไปรบหรือว่ากลับมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอยกย่องนะคะ จากคนไทยทุกคนเลย ก็ขอยกย่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็อยากจะบอกว่าพวกเราคนไทยทุกคนก็เป็นหนี้บุญคุณของ เอ่อครอบครัวของคุณแม่ทุกคนเลยนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
สุขสันต์วันแม่
ขอบคุณน้องนุกกับปาแปงนะลูกนะ
ครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะ
ครับ
ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราคุยคุณโอ๊ตต่อดีกว่า
ค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับยินดีครับ
นะครับคุณโอ๊ตจะคุยอยู่แบบนึงนะอ่ะ เอาคุณโอ๊ต
ครับ
ตายแล้วแบบเมื่อกี้ทำให้อร่อยมากเลย
โชคดีมาก จริง
ครับ
อ่ะ
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันแม่บูกำลัง
เออ
อืม
หาของไปให้แม่อยู่พอดีเลย
อ่าใช่ครับเนี่ยครับเราก็ดูว่าช่วงนี้จะวันแม่หรือว่าวันสำคัญอย่างอื่นอย่างเงี้ยครับก็สามารถทานรังนกได้แหละครับแต่ว่าอันนี้เหมือนกับมาสำหรับบางท่านที่กำลังนึกไม่ออกแล้วกันว่าจะเอาอะไรไปฝากคุณแม่ดีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันเหมือนของขวัญแทนใจแล้วกัน
เออ เหมาะให้แม่ผู้ใหญ่ให้คนที่เรารัก
อืมใช่ครับ
จริง
และไซส์ใหญ่มาก
และ
อ่าใช่ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยที่เอามาคือไซส์สองร้อยมิลลิลิตรครับเป็นรังนกถ้ำจากถ้ำธรรมชาติครับแล้วก็เป็นถ้ำที่ให้สีออกเหลืองๆแบบนี้ครับซึ่งเขาเรียกว่ารังนกสีทองเนี่ยแหละครับ
อุ๊ย นี่นี่นี่
แล้วคุณรู้ไหมว่ารังนกนี่คือรังนกจากถ้ำมันหายาก
หายากมากๆใช่ครับ
ในขวดนี้ก็รังนกจากถ้ำเหมือนกัน
ใช่ใช่อันนี้เหมือนเอามาให้ดูว่าเนี่ยรังนกแห้งของเราเป็นแบบนี้แล้วเราพอเอามาทำบรรจุขวดก็จะอยู่ในขวดเนี่ยจะใช้รังนกนี้
สองร้อยมิลลิลิตรนี่นะเปิดมาไม่ได้มีแค่น้ำนะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูขออนุญาตเปิด
เท
นี่ก็จะมีเสียงป๊อกแบบนี้ครับ
นี่ จะมีเสียงป๊อกตลอด
ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนครับ สูตรนี้ของเราเนี่ยใช้เนื้อรังนกแห้งไม่ใส่สีไม่แต่งกลิ่นไม่ใช้วัตถุกันเสียครับ และคนทานบอลแบกต้องทราบอยู่แล้วว่าทานไปก็ต้องเคี้ยวไปด้วยแบบนี้เลย
คุณดู
ใช่อร่อยมากแล้วช่วงเทศกาลวันแม่แบบนี้เหมาะมากๆที่จะซื้อแล้วก็เอาไปให้คุณแม่
จะเป็นเนื้อข้นๆแบบ ใช่ครับแล้วก็ล็อตนี้ของเราเนี่ยเป็นล็อตใหม่ครับเพิ่งผลิตดังนั้นเนี่ยเป็นโรงงานมาขายครับเก็บได้สองปีด้วยนะผลิตไปขายไปดังนั้นเนี่ยสั่งตอนนี้ไปตุนได้เลยนะยังไงก็ทันวันแม่แน่นอนแล้วก็มาตรฐานโรงงานของเรามีครบครับชัดเจนฮาลาล
ค่ะ อ่า
เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน แบบนี้ครับ
เลิศ
ที่ทำงานสุดชอบมากเพราะอะไรไหมวันนี้ซื้อเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยใช่ไหมคะคุณโอ๊ต
อ่า สำคัญเลยโปรโมชั่นครับไซส์ สองร้อยมิลลิลิตร สิบแปด ขวดแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทครับรังนกบอลแบกสูตร
อืม
original สองร้อยมิลลิลิตร สิบแปด ขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีให้ทุกเซตนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะสั่งหนึ่งเซตสองเซตเอาไปใช้วันแม่อย่างนี้ครับแล้วเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยพี่ก้องดังนั้นเนี่ยบางท่านที่กลัวว่าอุ้ยของยังไม่ถึงอะไรอย่างนี้กลัวของไม่ถึงมีเก็บเงินปลายทางยังไงรีบโทรครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับย้ำมาโทรอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับสั่งรังนกบอนแบก สองร้อยมิลลิลิตร ครับ
ย้ำอีกทีค่ะบอลแบกนะคะลังนกทุกขวดมาจากอะไรคะ
อืม อืม เป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติครับนี่ครับเนื้อจะออกเป็นสีขาวๆสีเหลืองๆแบบนี้เลย
ทานร้อนก็ได้ทานเย็นก็ได้คุณจะไปผสมกับแบบว่าเครื่องดื่มของคุณก็ได้นึกออกป้าคุณสะ
อ่าถูกต้อง ใช่ครับจะเป็นกาแฟน้ำเต้าหู้นมสดแบบนี้ใส่เข้าไปได้เลยครับ
เออเออ หรือว่าจะแบบว่าแค่ง่ายๆอ่ะร้อนๆตอนกลางคืนไม่รู้จะกินอะไรหยอดเม็ดแปะก๊วยลงไป
อ่าใช่อันนี้ก็คือเหมือนแบบที่เราทาน
จบ แล้วโปรพิเศษคุณโอ๊ตบอกโปรหน่อย
รังนกบอลแบกนะครับสูตร original ครับ สองร้อยมิลลิลิตร สิบแปด ขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับย้ำราคาอีกครั้ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทได้ทั้งหมด สิบแปด ขวดจัดส่งฟรีให้ทุกเซตนะครับโทรเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ย้ำมาโทรอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับสั่งรังนกบอลแบก สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้เลยครับ
ฉันชอบมากฉันชอบสั่งให้ไหมเพื่อนดิฉันนะคะรุ่นพี่สั่งให้กับสามีกิน
ใช่
อืมอืม
ทุกเช้าทุกกลางคืนเขาก็แช่ตู้เย็นให้กินได้เลย
ครับ อ่า
รีบโทรเลยนะคะ
โอเค
มั่นใจได้
ที่ศูนย์นะคะ
ศูนย์ สอง ครับ ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับหรือว่าใครไม่อยากรอสาย add ไลน์ก็ได้ครับ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับสั่งรังนกบอลแบก สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้ครับ
ส่งให้
อุ้ยงั้นเดี๋ยวบูมรีบโทรสั่งให้แม่เลย
อ่ะ
ครับ
โทรสั่งเลยวันแม่
จริงให้แม่ให้พ่อได้
แต่ไม่เอาไม่ไม่ไปเก็บเงินปลายทางที่คุณแม่นะเราต้องจ่ายก่อนแล้วแล้ว
จ่ายตรงนี้เลยจ่ายตรงนี้เลย
ส่งอ๋อโอเคได้เลยครับ
จริง
ขอบคุณนะคะ
ส่งให้แม่พ่อก็ได้คู่
ครับยินดีครับขอบคุณมาก
ใช่
กันสองคนขอบคุณมาก
เลยครับขอบคุณครับ
ถูกต้องขอบคุณนะคะ
เลย
ขอบคุณครับ
อ่ะหมดเวลาของเผือกร้อนตอนบ่ายแล้วค่ะ ขอบคุณร้านด้วยนะคะโอ๊กไวน์นะคะสาขาพระรามสี่นะคะเปิดเก้าโมงถึงห้าทุ่มนะคะร้านกว้างมีที่จอดรถอยู่ริมถนนเลยค่ะ
อาหารอร่อยเรือรสประเสริฐค่ะวันนี้ขอบคุณก่อนนะคะเจอกันใหม่กับรายการผลรสใหม่เสาร์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย